นะสำหรับการสร้างความตระหนักและจิตสำนึกต่อการลดมหันตภัยโลกร้อนนั้น ซึ่งนะครับการสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน นะเราถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานต่อการดำเนินงาน นะที่มีประสิทธิภาพของประเทศในการตอบสนองต่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และภาวะโลกร้อน นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะมีส่วนเป็นอย่างมากต่อการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของกรอบ อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะซึ่งประเทศนะครับควรแสดงเจตจำนงที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมนะแก้ไขปัญหาสภาพสภาวะโลกร้อน โดยแสวงหาความโดยแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ เช่นนะครับหนึ่งจัดให้มีการ นะสัมมนาในกลุ่มผู้บริหารสถาบันการศึกษาทุกระดับ นะร่วมกันจัดทำโครงการรณรงค์ คืนสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี สองส่งเสริม บูรณาการศาสตร์ต่างๆนะในการออกแบบการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน นะครับ สาม จุดประกายให้แก่ประชาชนให้แก่ประชาคม ในสถาบันร่วมรณรงค์นะครับเพื่อให้เห็นความสำคัญของ นะสิ่งแวดล้อม สี่ นะมีการบรรจุหลักสูตรเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นเกิดการเรียนรู้และการสร้างวิสัยทัศน์ นะมองการไกลไปสู่อนาคต นะครับ ห้า หัวใจนะสำคัญก็คือการสร้างสามัญสำนึกนะครับก็คือ นะความเชื่อมั่นในทางที่จะร่วมมือกันรับผิดชอบดูแลโลกนะเพราะเราคือผู้ที่ต้องพึ่งพา หก นะนำถุงกลับมาใช้ใหม่นะคนใช้ถุงพลาสติก นะครับร้อยถุงจะมีแค่หนึ่งถุงเท่านั้นที่ได้รีไซเคิลนะถ้าเรานำถุงกลับมาใช้ใหม่ก็จะลดนะปริมาณขยะได้ เจ็ดนะครับการสร้างความตระหนักก็คือ ทานนะหรือกินของอาหารเนี่ยในท้องถิ่น นะเพราะอะไรครับเพราะมันสามารถที่จะลดการใช้พลังงานลดการขนส่ง นะครับ ต่อไปคือ นะครับอย่าซื้อขวดขวดน้ำ น้ำขวด นะครับเพราะว่าน้ำขวดเป็นพลาสติกเนี่ยปีนึงเป็นล้านตันนะแล้วก็ย่อยสลายยากมาก นะเราอาจใช้ขวดน้ำส่วนตัวกระติกน้ำนะเราก็สามารถ นะช่วยโลกได้ นะมาดูต่อไปนะครับในเรื่องของ กฎหมายและอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับมหันตภัยโลกร้อน ที่เราสมควรรู้นะครับ นะซึ่งจุดเริ่มต้นนะของการตระหนักถึงปัญหาโลกร้อนเนี่ยเกิดขึ้นที่นะเมื่อมีการประชุม สหประชาชาตินะ นะว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อใช้รับมือกับสภาวะโลกร้อนโดยมีเป้าหมายว่า ประเทศอุตสาหกรรมซึ่งเป็นกลุ่มประเทศตัวจักรสำคัญในการเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นะ โดยนะครับอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้นะครับ นะมีเป้าหมายให้ประเทศอุตสาหกรรมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ให้มีปริมาณเท่ากับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะ นะเข้าสู่บรรยากาศในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะซึ่งเป็นการรักษาระดับก๊าซ เรือนกระจก ในบรรยากาศให้อยู่ในระดับคงที่ และไม่ส่งผลกระทบต่อโลกมนุษย์มากจนเกินไป ทั้งยังสามารถเป็นหลักประกันได้ว่าความอุดมสมบูรณ์เรื่องการกินการอยู่ผลผลิตทางการเกษตรจะไม่ถูกลุกเล้าจาก สภาวะโลกร้อนมากเกินไป ก๊าซเรือนกระจกที่อนุสัญญา ดังกล่าวบังคับควบคุม นะครับได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไนตรัสออกไซด์มีเทน และก็สารทดแทน ซี เอฟ ซี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับองค์การสหประชาชาติได้จัดทำ อนุสัญญากรอบความร่วมมือ ขึ้นนะครับโดยประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมเป็นภาคีด้วย และในปีเดียวกันนั้นประเทศไทยก็ได้ปรับปรุงกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับเป็น นะพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มมาตรการควบคุมและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม นะเพิ่มเติมจากกฎหมายฉบับเดิม นะแล้วก็ประเทศไทยก็เห็นความสำคัญในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับ จึงได้ลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับณกรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล นะครับในวันที่สิบที่ประชุมกันนะครับในวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะและก็ได้ให้ สัตยาบันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีการบังคับ นะมีผลบังคับนะวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นะซึ่ง นะการประชุม นะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยหรือการรู้จักในเรื่องของ Earth Summit เนี่ยที่มีการประชุมที่กรุง นะ นครริโอเดลาเจเนโรประเทศบราซิลนี้นะครับ นะซึ่ง อนุสัญญา ยู เอ็น เอฟ ซี ซี นี่ นะหรือ กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้นะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะหรือคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ ปัจจุบันนะครับก็มีประเทศ นะที่เข้าร่วมอนุสัญญานี้ทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศ นะซึ่งประเทศไทยได้ให้ สัตยาบันเข้าร่วมเป็นรัฐภาคีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม แล้วก็ส่งผู้แทน นะเข้าร่วมประชุม นะครับภาคีอนุสัญญา ตลอดมานะซึ่งกรอบนะครับอนุสัญญาในมาตราสองได้กำหนดเป้าหมายสูงสุด นะของอนุสัญญาที่ว่า เพื่อรักษาความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศให้มีค่าคงที่ และอยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดการรบกวนโดยมนุษย์ที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบ ภูมิอากาศโลกนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุด นะครับในมาตราสองของอนุสัญญาได้กล่าวได้ ได้กล่าวไว้ ดังนั้นนะครับในการประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะที่เคย ให้นะสัตยาบันรับรองอนุสัญญานี้ นะครับ จึงได้มีการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจนะครับ นะแล้วก็ นะ ได้พิธีสารเกียวโตออกมาหรือเกียวโตโปรโตคอลออกมานะครับ ซึ่งหลักการสำคัญของพิธีสารเกียวโตนี่ก็คือ การกำหนดให้อนุสัญญาสหประชาชาติ นะครับว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศเป็นผลตามกฎหมาย ระหว่างประเทศโดยเนื้อหาสาระสำคัญจะเป็นมาตรการต่างๆนะครับ ที่จะช่วยให้ประเทศสมาชิกดำเนินการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่น การที่พิสารเกียวโต ระบุให้มีข้อผูกพันตามกฎหมายและได้แบ่งประเทศสมาชิกออกเป็นกลุ่มต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นะ พิสารเกียวโตนั้นได้กำหนดให้แต่ละประเทศมีพันธกิจในการควบคุมปริมาณ ก๊าซเรือนกระจกที่แตกต่างกันเช่นการกำหนดร้อยละแปดของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำหรับกลุ่มประเทศประชาคมยุโรป ร้อยละหกสำหรับประเทศญี่ปุ่น โดยมีเป้าหมายว่าจะ สามารถควบคุมสารดังกล่าวให้มีปริมาณตามที่กำหนด ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในพิสันเกียวโตได้กำหนดก๊าซเรือนกระจกที่อยู่ภายใต้การควบคุมไว้นะครับก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทนก๊าซไนตรัสออกไซด์ ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนเปอร์ฟลูออโรคาร์บอนซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออโรคาร์บอน ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ นะครับ มีอยู่หกตัวนะครับ แล้วก็พิสันเกียวโตนั้นนะได้เพิ่มพันธกิจเพิ่มเติมให้กับประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งเป็นประเทศผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าประเทศที่กำลังพัฒนา ทั้งยังได้บัญญัติถึงบทลงโทษในกรณีที่ประเทศสมาชิกที่ได้ให้ สัตยาบันไว้ไม่ปฏิบัติตามพิสันเกียวโต อันที่สามนะครับข้อตกลงปารีสนะครับ Paris Agreement นะที่ประชุมสมัชชารัฐภาคีนะครับกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับสมัยที่ยี่สิบเอ็ดหรือขอบยี่สิบเอ็ดณประเทศปารีสนะครับ ได้ณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศเข้าร่วมประชุม นะครับได้บรรลุข้อตกลงได้รับรองความตกลงปารีสนะเพื่อเป็นกฎ นะกติกาฉบับใหม่ที่ใช้บังคับกับกับทุกรัฐภาคีในการยกระดับ การดำเนินงานตามการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกหลังปีคศสองพันยี่สิบ นะ ซึ่งข้อตกลงปารีสนี้ นะครับมีเป้าหมายหลักคือ เพื่อควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกให้ต่ำกว่า สอง องศาเซลเซียส และมุ่งมั่นนะในการ จำกัดการเพิ่มขึ้นให้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ควบคู่ไปกับการเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัวต่อผลกระทบนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับก็คือว่า นะครับซึ่งข้อตกลงปารีสนั้นนะ จะมีความมุ่งมั่นนะไม่ให้อุณหภูมิของโลกของเรานั้น นะ สูงเกินนะสององศาเซลเซียสนะ จากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม หลักการสำคัญของข้อตกลงปารีสก็คือหนึ่งนะควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้ต่ำกว่าสององศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และมุ่งพยายามควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรมโดยคำนึงว่าการดำเนินงานตามนี้จะลดความเสี่ยงและลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ นะครับอันนี้อันที่สองคือ เพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัว ต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็ส่งเสริม การสร้างภูมิต้านทานและความสามารถในการฟื้นตัวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการพัฒนาประเทศที่ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำ โดยไม่กระทบต่อการผลิตอาหาร อันที่สามทำให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนที่มีความสอดคล้องกับแนวทางที่นำไปสู่การพัฒนาที่ ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำและก็การพัฒนาไปสู่ภูมิต้านทานและความสามารถในการฟื้นตัวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มาดูนะครับกฎหมายไทยที่รองรับต่อการ ดำเนินดำเนินงานตามพันธกรณีนะครับ